วันนี้นี่มี 3 วิธีถนอมสายตาเมื่อเราต้องอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก่อนอื่นกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้นี่หน่อยนะคะ วิธีดูแลถนอมสายตาเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยส่วนของการมองเห็น ที่จะช่วยชะลอตาไม่ให้เสื่อม มีอะไรกันบ้าง วันนี้เราไปดูกันค่ะ 1. ปรับความสว่างของหน้าจอคอม เป็นโหมดแสงถนอมสายตาจะช่วยลดพลังงานแสงสีฟ้าได้ 2. ปรับขนาดภาพและตัวอักษร ให้มีความสันทัดไม่ควรปรับขนาดเล็กหรือใหญ่จนเกินไป เพราะจะทำให้เคยชินกับการมองภาพและตัวหนังสือที่ผิดเพี้ยนเกินจากความจริง 3. เลือกใช้แว่นตาที่เหมาะสมกับการใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์ แว่นกรองแสงสีฟ้าจะช่วยถนอมสายตาของผู้ที่ใช้ในขณะทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้โดยเฉพาะ และนำไปประกอบกับแว่นสายตาสำหรับคนที่มีปัญหาสายตาสั้น สายตายาว และสายตาเอียง หรือท่านที่ได้รับการทำเลสิก ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมาทดลองใช้เลนส์กรองแสง ก็สามารถมาหานี้ได้ที่ร้านแว่นตายูนิ อยู่ตรงข้ามกับร้านขนมปังโป้ง ฝั่งเดียวกับธนาคารกสิกรไทย ทางร้านมีเลนส์หลายชนิด เพื่อให้เพื่อนๆได้ทดลองก่อนการตัดสินใจซื้อ